มหาสารคามจังหวัดสุขภาพดี ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ด้วยนโยบาย สามอ สี่ส ส่งเสริมป้องกันและลดภัย เอ็น ซี ดี ผ่านวาระจังหวัด หนึ่งร้อยหกสิบ ปี เมืองมหาสารคาม ผลการดำเนินงานวาระ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี เมืองมหาสารคามด้านสุขภาพ และผลการขับเคลื่อนนโยบาย มหาสารคามจังหวัดสุขภาพดี ด้วยนโยบาย สามอ สี่ส จังหวัดมหาสารคามกำหนดเฉลิมฉลองวาระ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี เมืองมหาสารคาม ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม จึงได้ประกาศ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี จังหวัดมหาสารคาม และเห็นชอบโครงการ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี เมืองมหาสารคาม ส่งเสริมสุขภาพดีองค์รวม เทิดพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สู่เป้าหมายคนมหาสารคามสุขภาพดี มีอายุยืนยาว เจ็ดสิบเจ็ด ปี ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม โดยการนำของดร.นายแพทย์พิทักษ์พงษ์พายุหะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม ได้ขับเคลื่อนมหาสารคามจังหวัดสุขภาพดีในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ด้วยนโยบาย สามอ สี่ส และสอดคล้องกับนโยบาย หนึ่งร้อยหกสิบ ปี เมืองมหาสารคาม โดยมีการขับเคลื่อน หก ประเด็น สิบแปด ตัวชี้วัด มีผลงานผ่านเกณฑ์แล้ว สิบหก ตัวชี้วัด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดเก้า ประเด็นที่หนึ่ง ยกระดับอาหารปลอดภัยชูสุขภาพและลดหวานมันเค็ม มีเป้าหมายให้ร้านอาหารดำเนินกิจการได้มาตรฐานสุขาภิบาลอาหารหรือแซน และเป็นร้านอาหารที่ปลอดภัยได้มาตรฐานลดหวานมันเค็ม มหาสารคาม Good Food Good Health มีร้านอาหารที่ผ่านมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารจำนวน ห้าร้อยเจ็ด ร้าน เพิ่มขึ้นจากเป้าหมายที่ตั้งไว้จำนวน สี่ร้อยแปดสิบแปด ร้าน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสามจุดแปดเก้า มีร้านอาหารที่สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานลดหวานมันเค็ม ผ่านเกณฑ์ เอ็น จี เอฟ เอช จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ร้าน เพิ่มขึ้นจากเป้าหมายที่ตั้งไว้ หนึ่งร้อยหกสิบ ร้าน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสองจุดห้า มีร้านอาหารเมนูชูสุขภาพแสดงอัตลักษณ์ครบทั้ง สิบสาม อำเภอ ยี่สิบสอง ร้าน ยี่สิบห้า เมนู ร้านอาหารมีเมนูอาหารเป็นยาที่มาจากผักพื้นบ้านและสมุนไพร ผ่านเกณฑ์จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ร้าน เพิ่มขึ้นจากเป้าหมายที่ตั้งไว้ หนึ่งร้อยหกสิบ ร้าน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสองจุดห้า ผลการเฝ้าระวังสารอาหารปนเปื้อนในอาหารผ่านเกณฑ์ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่หนึ่ง เป้าหมายร้อยละ แปดสิบ ประเด็นที่สอง ยกระดับสมุนไพร เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากและสร้างภาพลักษณ์เมืองสมุนไพรจังหวัดมหาสารคาม โดยขยายพื้นที่ปลูกสมุนไพรแบบ จี เอ็ม พี และออร์แกนิก ครอบคลุมทั้ง สิบสาม อำเภอ เป้าหมายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบ ไร่ ดำเนินการแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบจุดสามห้า ไร่ คิดเป็นร้อยละ ร้อยจุดสองสอง ผลิตภัณฑ์สมุนไพรในชุมชน พัฒนาให้เป็น Product Champion จำนวน หก รายการ ได้รับการรับรองจาก อย.ครบทุกรายการ ยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ด้วยงานวิจัยและนวัตกรรมที่เหมาะสมกับพืชเศรษฐกิจในพื้นที่ โดยมันมันแก้วได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ Premium Herbal Products ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ผลิตภัณฑ์อาหารและสุขภาพได้รับการรับรองมาตรฐานจากอย.เป้าหมาย หนึ่งร้อยหกสิบ ผลิตภัณฑ์ ดำเนินการแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบ ผลิตภัณฑ์ คิดเป็นร้อยละร้อย ประเด็นที่ สาม ลดภัย เอ็น ซี ดี ได้มีการจัดตั้งทีมต้านภัย เอ็น ซี ดี ประกอบด้วยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แห่ง โรงพยาบาล สิบสาม แห่ง รวม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ทีม คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เพื่อเป็นแกนนำในการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนในการนับคาร์โบไฮเดรตที่มาจากอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาล และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ประชากรอายุ เจ็ด ปีขึ้นไป สามารถคำนวณการบริโภคคาร์โบไฮเดรตที่เหมาะสมได้อย่างถูกต้อง โดยตั้งเป้าหมายไว้ หกแสน คน ซึ่งได้มีการบันทึกข้อมูลนับคาร์บผ่านแอปพลิเคชัน Smart อสม ทั้งสิ้น หกแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดเจ็ด ให้ส่วนราชการออกกำลังกายอย่างน้อย หนึ่ง วันต่อสัปดาห์ โดยกำหนดให้เป็นทุกวันพุธของทุกสัปดาห์ เป้าหมาย หกร้อยหกสิบ หน่วย ผลการดำเนินงาน ห้าร้อยสิบเก้า หน่วย คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหกสี่ ส่งเสริมให้ประชาชน สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ส่งผลการออกกำลังกายผ่านแอปพลิเคชันก้าวท้าใจให้ครบ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านกิโลแคลอรี่ ซึ่งผลงานสะสมของจังหวัดมหาสารคามได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านกิโลแคลอรี่ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่งเจ็ด จากการออกกำลังกายดังกล่าวทำให้ประชาชนอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีในจังหวัดมหาสารคาม มีรอบเอวปกติ เพิ่มขึ้นร้อยละ หกสิบสองจุดสี่สาม จากเป้าหมายที่ตั้งไว้มากกว่าร้อยละ หกสิบสอง ประเด็นที่ สี่ การดำเนินงานโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมีจังหวัดมหาสารคาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริให้มูลนิธิสงเคราะห์เด็กและสภากาชาดไทย ดำเนินโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมี ร่วมกับกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือกองทัพอากาศในการบริการทันตกรรม และให้บริการสาธารณสุข เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการเฝ้าระวังดูแลสุขภาพให้กับเด็กเยาวชน ที่ด้อยโอกาสยากไร้ อายุระหว่าง แปดถึงสิบแปด ปี โดยมูลนิธิ แม็กแฮปปี้แฟมิลี่ มอบชุดของขวัญ แม็กแฮปปี้ จำนวน แปดร้อย ชุด สำหรับผู้มารับบริการทันตกรรม เพื่อให้เด็กนำความรู้ไปใช้ในการดูแลสุขภาพในชีวิตประจำวัน โดยจังหวัดจัดกิจกรรมดังกล่าวระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ โรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย และวันที่ สิบห้า และ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ โรงเรียนวาปีปทุม อำเภอวาปีปทุม โดยมีสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด และหน่วยงานราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้องร่วมดำเนินงาน ซึ่งโรงพยาบาลและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งในเขตอำเภอดังกล่าว สนับสนุนทีมทันตแพทย์ ทันตบุคลากร และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ร่วมดำเนินโครงการเป้าหมายอำเภอละ สี่ร้อย คน ได้มีการให้บริการทันตกรรมทั้งสิ้น เก้า ร้อยแปดสิบแปด ราย ประเด็นที่ ห้า โครงการผ่าตัดต้อกระจกใส่เลนส์แก้วตาเทียม คืนชีวิตใหม่ด้วยการมองเห็น หนึ่งร้อยหกสิบ ดวงตา สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และโรงพยาบาลมหาสารคามให้บริการผ่าตัดต้อกระจกเปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียม เพื่อให้ผู้ป่วยต้อกระจกที่มีระยะเวลารอคอยการผ่าตัดยาวนาน ได้รับการรักษาที่เร็วขึ้น และลดการเกิดภาวะตาบอดในโรคต้อกระจก ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ผู้ป่วยได้รับบริการผ่าตัดต้อกระจกจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ดวงตา พร้อมบริการรถรับส่งผู้ป่วยและที่พักพิงสำหรับญาติผู้ติดตาม โดยผลการดำเนินงานณวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด มีประชาชนเข้ารับบริการทั้งสิ้น หกร้อยยี่สิบหก คน หกร้อยยี่สิบหก ดวงตา ประเด็นที่ หก การขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพจังหวัดมหาสารคาม ประเด็นการส่งเสริมป้องกันและลดภัย เอ็น ซี ดี สู่การปฏิบัติทั่วทั้งจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามได้มีการขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพจังหวัดมหาสารคามประเด็นการส่งเสริมป้องกันและลดภัย เอ็น ซี ดี โดยคณะกรรมการสมัชชาสุขภาพจังหวัดมหาสารคาม มีเป้าหมายให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างและดูแลสุขภาพให้กับตนเอง ครอบครัวและชุมชน เพื่อให้ประชาชนจังหวัดมหาสารคามมีอายุที่ยืนยาวเพิ่มขึ้น โรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง เป็นโรคลำดับที่ ห้า ใน ยี่สิบ ลำดับแรกที่ทำให้ประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามได้รับความสูญเสียจากการตายก่อนวัยอันควร โดยคณะกรรมการสมัชชาสุขภาพจังหวัดมหาสารคาม ได้มีการประชุมจัดทำธรรมนูญสุขภาพจำนวน สิบสอง ครั้ง มีเป้าหมายขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ประชาสังคม สภาองค์กรชุมชน สภาเด็กและเยาวชน สภาฮักแพงเบิ่งแยงคนมหาสารคาม และเครือข่ายภาคประชาชน จังหวัดมหาสารคามโดยนายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้ประกาศธรรมนูญสุขภาพในประเด็นการส่งเสริมป้องกันและลดภัย เอ็น ซี ดี สู่การปฏิบัติทั่วทั้งจังหวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ในการประชุมกรมการจังหวัด โดยมีส่วนราชการองค์กรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วยงาน มีการขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพตำบล ประเด็นการส่งเสริมป้องกันและลดภัย เอ็น ซี ดี สู่การปฏิบัติครบทุกตำบล จังหวัดมหาสารคามโดยการนำของพ่อเมืองมหาสารคาม นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้เล็งเห็นความสำคัญของสุขภาพประชาชนจังหวัดมหาสารคาม และประกาศเจตนารมณ์ มหาสารคามจังหวัดสุขภาพดี ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ด้วยนโยบาย สามอ สี่ส และจัดทำให้เป็นธรรมนูญสุขภาพจังหวัด ในประเด็น การส่งเสริมป้องกันและลดภัย เอ็น ซี ดี ผ่านวาระจังหวัด หนึ่งร้อยหกสิบ ปี เมืองมหาสารคาม เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดี มีอายุยืนยาว ไม่น้อยกว่า เก้าสิบสี่ ปี ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า